วันนี้กลับมาอ่านอีกครั้งครับผม ตื่นเช้ามาพบกับ มองเห็นหนังสือสปีด Coach วิชาเซียน สำเร็จอย่างเซียนอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข วันนี้มาดูที่หน้า หกสิบสี่ จิตเหนือสำนึก จิตเหนือสำนึกจิตที่มันรู้แล้ว ว่าฉันตื่นขึ้นมา ฉันตื่นขึ้นมาแล้วแต่ตอนที่ตื่นขึ้นมา ไม่มีฉัน มีแค่ไปรู้สึกว่าตื่นขึ้น สิ่งที่ตื่นขึ้นคือการตื่นขึ้นมาจากความหลับไหล จากการแสวงหาทำให้รู้ว่าเราได้ถูกปลุกจากจิตภายในให้ตื่นขึ้นแล้ว และจิตวิญญาณภายในหรือธาตุรู้อันยิ่งใหญ่นี้กำลังเข้าสู่กระบวนการอันแสนมหัศจรรย์ที่เราเรียกว่าวาร์ปจิต สมัยก่อนเราอาจจะเรียกว่าการฝึกจิตเพื่อเข้าสู่กระแสธรรม กระแสสัจธรรมอย่างแท้จริง ในศาสนาพุทธอาจจะหมายถึงการเข้าถึงอริยมรรคในองค์แปด เข้าถึงอริยสัจสี่ เข้าถึงสมาธิปัญญา ในแนวทางจิตวิญญาณคือการน้อมนำจิตเพื่อเข้าถึงธรรมชาติแห่งชีวิต เพื่อเข้าถึงธรรมชาติแห่งความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เช่น เหตุการณ์ที่หลายคนได้ส่งข้อความมาแสดงความห่วงใยในช่วงอากาศเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว จากการรับกระแสของพลังจักรวาล พลังธรรมชาติ ซึ่งผมจะสามารถรับพลังจากจักรวาลได้เร็วกว่าปกติ ด้วยเหตุว่าพยายามทำนาฬิกาชีวิตใหม่ ตื่นขึ้นมาด้วยความสงบ มีชีวิตชีวาอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับการตื่นตัวในทุกขณะ ทุกลมหายใจที่เรารู้สึกได้ การตื่นตัวเนี้ยทำให้เราเข้าถึงโลกใหม่ ทำให้เรามีชีวิตที่ไหลลื่นไปตามกระแสของจักรวาล เมื่อเราเข้ามาเรียนรู้ในระบบจิต เราจึงต้องมีความบากบั่นตั้งมั่นและมุ่งหวังเพื่อจะทำภารกิจของชีวิต ภารกิจของการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา ตั้งแต่เราเกิดมา เราค้นพบกันว่าเราเป็นใคร เราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมาย และภารกิจอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติทุกคน เราต้องเรียนรู้และมีสติให้มากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้น จากการฝึกฝนจิต เกิดขึ้นจากการคิดบวก หรือความรู้สึกดี ไม่ตก ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ ในแต่ละวันเราก็อยู่กับความคิดมากมายหลายหมื่นเรื่อง คิดซ้ำซากซ้ำไปซ้ำมาครั้งแล้วครั้งเล่า เสียเวลาเหน็ดเหนื่อยกับความคิดที่วนไปวนมานับแสนครั้ง เอาเวลาที่เราสูญเสียพลังงานตรงนั้นมารู้สึกถึงเป้าหมายและทะยานเพื่อให้เข้าถึงตัวตนที่ยิ่งใหญ่ เข้าถึงชีวิตที่แท้จริง เข้าถึงความมีสติ เข้าถึงเป้าหมายและจิตวิญญาณดวงนี้ และเข้าถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเรา ให้เราเข้าถึงโลกภายใน ที่เป็นความรู้สึกสบายๆ เหมือนเด็กน้อยกำลังเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตและเติบโตอย่างคนที่มีสติปัญญามากยิ่งขึ้น เห็นโลกตามความเป็นจริง ไม่ติดอยู่ อยู่ในวัตถุและมายา เป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินตรา และรู้กฎแห่งแรงดึงดูด รู้ถึงความยิ่งใหญ่ในตัวเอง รู้ถึงความเป็นแก่นแท้ในตัวเอง ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิตอย่างจริงจัง รู้สึกกับจิตวิญญาณดวงนี้ ด้วยหัวใจที่เบิกบาน จากการมีสติอยู่กับลมหายใจ เบิกบานกับการได้สื่อสารถ่ายทอดและสนทนาด้วยการแบ่งปันประสบการณ์ ได้ด้วยการแบ่งปันประสบการณ์กัน เบิกบานจากหัวใจที่เรากำลังเข้าถึงวิญญาณเดียวกัน ความรู้สึกแห่งการตื่นรู้เบิกบานของชีวิต คือชีวิตที่กำลังไหลไปตามกระแสโฟลว์ไปสู่ช่วงเวลาแห่งการเติบโต การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังแห่งการมีชีวิตชีวา แห่งความร่าเริงสนุกสนาน อย่างเด็กน้อยที่กำลังเรียนรู้ด้วยชีวิตด้วยความเข้าใจแจ่มแจ้ง และตระหนักรู้ ซาบซึ้งตราตรึงกับชีวิต ความตราตรึงใจจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จหรือสิ่งที่เหนือกว่า ในสภาวะของการ wake up ตื่น เบิกบาน เป็นความรู้สึกที่เราเท่านั้นที่จะรู้ได้ด้วยตัวเอง เป็นความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม เป็นชีวิตที่มีความหวัง มีเป้าหมาย มีความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เป็นความรู้สึกที่เราตื่นขึ้นมา แล้วรู้สึกถึงชีวิตของเราอย่างแท้จริง ชีวิตที่ทรงอานุภาพ ชีวิตที่เรารู้สึกอย่างชีวิตอย่างแท้จริง คำว่าความรู้สึกของชีวิตอย่างแท้จริง อาจมีคำขยายที่ลึกซึ้ง ซึ่งเราจะรู้สึกได้ นั่นคือชีวิตที่เรารู้สึกเข้าไปภายใน มันซาบซึ้ง มันตราตรึง ตื่น เบิกบาน มีชีวิตชีวา มีกระแสพลังงานของความสำเร็จ กระแสของความคิดบวก กระแสของความรู้สึก ความเชื่อ ความศรัทธาในจิตวิญญาณดวงนี้ อย่างท่วมท้น มันคือความรู้สึกที่เรากำลังยืนยันกับตัวเอง กำลังโปรแกรมจิตตัวเรา กำลังรู้สึกกับพลังชีวิต คือความสำเร็จ คือความสุขที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิตของเราในวินาทีนี้ ชีวิตที่มีความสำเร็จ เป็นความรู้สึกที่ทรงพลัง รู้สึกถึงความสำเร็จจริงๆ รู้สึกถึงความสุข รู้สึกความอุดมสมบูรณ์จากจิตดวงนี้ ทั้งหมดคือชีวิตติดโฟลว์ เป็นชีวิตที่เข้าถึงประสบการณ์ของการวาร์ปจิตไปสู่ความสำเร็จ ในขณะเดียวกันการถ่ายทอดนี้ คือการสื่อสารที่พวกเรารู้สึกกันได้เป็นความรู้สึกที่พวกเราเปิดหัวใจเพื่อเชื่อมโยงกับเชื่อมเชื่อมต่อกับจักรวาลความรู้สึกที่จิตวิญญาณดวงนี้กำลังซาบซึ้งกำลังน้อมรับกำลังประจักษ์แจ้งในสติสัมปชัญญะเพื่อรู้สึกกับพลังงานของตัวเองที่กำลังตื่นขึ้นมาเพื่อรู้สึกกับจิตวิญญาณดวงนี้ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อมในตัวมันเองเป็นความรู้สึกที่เราสื่อสารถึงกันและกันมันเป็นความจริงที่เราไม่ได้จินตนาการ โลกภายในที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาในความรู้สึกเข้าไปถึงความรู้สึกในชีวิตและชีวิตก็กำลังรู้สึกกับตัวมันเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเข้าไปถึงความรู้สึกกับชีวิตเป็นชีวิตอันแสนมหัศจรรย์ชีวิตอันแสนซับซ้อนชีวิตอันลึกซึ้งที่มันทะลุทะลวงเข้าไปในจิตเข้าไปในดวงวิญญาณเข้าไปในแก่นของความเป็นธาตุของเราเข้าไปในพลังงานของมันในธาตุรู้ของมันและจิตวิญญาณของมันในอานุภาพพระเจ้าที่มันเชื่อมโยงกับวิญญาณดวงนี้หรือในจิตดวงนี้เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเกิดพลังชีวิตทำให้เราสามารถเชื่อมโยงความสำเร็จเชื่อมโยงภารกิจและความใฝ่ฝันให้กลายเป็นความจริงให้กลายเป็นชีวิตที่งดงามด้วยการตื่นขึ้นมาของจิตวิญญาณด้วยการวาร์ปจิตที่เรากำลังเข้าสู่สภาวะของชีวิตติดโฟเป็นความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของเราในขณะนี้เอง จบที่หน้าหกสิบเก้า